ขอต้อนรับคณะกรรมการตรวจคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี พ.ศ. 2565 ด้วยความยินดียิ่งกับผมนายณัฐวุฒิ ไชยราช กำนันตำบลศรีดอนไชย อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนมกราคม พ.ศ. 2512 ปัจจุบันอายุ 53 ปี การศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเทิง นับถือศาสนาพุทธ อาชีพเกษตรกรรม อยู่บ้านเลขที่ 107 หมู่ที่ 3 ตำบลศรีดอนไชย อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สมรสกับนางพิมพา ไชยราช มีบุตรด้วยกัน 1 คน ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่ 21 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2562 ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลศรีดอนไชย เมื่อวันที่ 31 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 จนถึงปัจจุบัน นายณัฐวุฒิ ไชยราช กำนันตำบลศรีดอนไชย อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มีคุณลักษณะด้านบุคลิกบุคคล เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความประพฤติดี มีความซื่อสัตย์สุจริต น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต มีความประพฤติเรียบร้อย มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีจิตอาสา อุทิศตนเพื่อสังคม ประชาชน เคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ เป็นแบบอย่างที่ดี การเป็นผู้นำของหมู่บ้านและตำบล ส่งเสริมให้ประชาชนได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านในตำบลศรีดอนไชย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และมีเป้าหมายร่วมกันอย่างชัดเจน จนได้รับใบประกาศเกียรติบัตรมากมาย ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปองดอง สมานฉันท์ การบริการจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม การส่งเสริมการปกครองแบบประชาธิปไตย เพื่อความปองดองสมานฉันท์ จัดเวทีประชาคมเพื่อรับฟังข้อมูลข้อเท็จจริง ประเด็นปัญหา ข้อเสนอแนะ จากกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน มีการประสานงานระดับท้องที่และท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารจัดการของกำนัน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาหมู่บ้านและตำบล ด้านประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแล การปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายณัฐวุฒิ ไชยราช ไม่มีประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่อย่างใด ด้านอำนวยการมีระบบการบริหารจัดการในการวางแผนงาน มอบหมายให้คณะกรรมการตำบลในการร่วมกันบริหารจัดการ ด้านการพัฒนา ด้านการประชาสัมพันธ์ ตลอดจนถึงการร่วมกันบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีการนำข้อราชการประกาศระเบียบกฎหมาย นโยบายของจังหวัดและนโยบายของรัฐ ชี้แจงกับผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลศรีดอนชัย ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และชี้แจงราษฎรอย่างต่อเนื่อง ให้ความร่วมมือด้านการเตรียมบุคลากรเข้ารับการอบรมตามที่ส่วนราชการขอความร่วมมือ การประสานงานกับหน่วยงานราชการทั้งระดับอำเภอ ระดับจังหวัดตลอดจนให้ความสะดวกแก่หน่วยงานทุกหน่วยงาน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับหมู่บ้าน และจัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อออกกฎระเบียบกติกา ข้อบังคับหมู่บ้าน ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกหมู่บ้าน มีการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นประจำทุกเดือน และกระตุ้นให้เกิดการสร้างพลังสังคม พลังชุมชน เอาชนะยาเสพติด ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ส่งเสริมให้มีการจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้าน และนำข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บข้อมูล มาจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยผ่านการประชาคมของหมู่บ้าน แผนตำบล โดยผ่านการประชาคมของตำบล โดยทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม เช่น วัด โรงเรียน และสาธารณสุข ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ ได้นำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการพระราชดำริมาส่งเสริมในหมู่บ้าน พื้นที่ในตำบล โดยการส่งเสริมให้เรียนรู้ และมีความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพ ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข พัฒนาบทบาทสตรีในหมู่บ้าน ตำบล มีการส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างความสามัคคี ส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมเด็กและเยาวชน ให้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา เพื่อห่างไกลยาเสพติด ส่งเสริมให้มีโรงเรียนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนชัย และสนับสนุนกิจกรรมยามว่าง ให้มีการจักสานของกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส พร้อมจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน แจกผ้าห่ม เครื่องอุปโภค บริโภค อบรมให้ประชาชนในหมู่บ้านและตำบล ให้รู้จักการคัดแยกขยะที่ถูกสุขลักษณะ ส่งเสริมให้มีการรีไซเคิลขยะ เพื่อลดภาวะสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการมอบหมายให้ทุกหมู่บ้านในตำบลศรีดอนชัย พัฒนาหมู่บ้าน วัดสาธารณประโยชน์ ให้มีความสะอาดถูกสุขลักษณะอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และการปรับปรุงภูมิทัศน์หมู่บ้านให้สวยงามอยู่เสมอ ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน ผู้ด้อยโอกาส ผู้พลาดโอกาส ผู้ไม่รู้หนังสือให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง โดยการประชาสัมพันธ์การศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ ได้มีการส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ และอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของภาครัฐ การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้นำชุมชน ในตำบลศรีดอนชัยให้ประชาชนเข้าร่วมสมัครเป็นจิตอาสาและได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนเช่นกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมพัฒนาแหล่งน้ำดำเนินงานโครงการส่งเสริมวินัยในการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติโดยการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน700 คนส่งผลให้ตำบลศรีดอนชัยมีผู้เข้าร่วมโครงการมากที่สุดจนได้รับใบประกาศนียบัตรตำบลต้นแบบกองทุนการออมแห่งชาติของอำเภอเทิงด้านปัญหาผลการผลิตทางการเกษตรตกต่ำได้ส่งเสริมให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์ปัญหาผักตบชวาได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนชัยทำโครงการคลองสวยน้ำใสปัญหาหมอกควันและไฟป่าโดยการรณรงค์ลดการเผาปัญหาภัยแล้งโดยการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดและระบบเปิดปัญหาสิ่งแวดล้อมและขยะรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคมปัญหาการค้ามนุษย์แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายโดยการตรวจแรงงานต่างด้าวในสถานบริการและสถานประกอบการปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ผู้มีอิทธิพลโดยการเน้นย้ำผู้นำหมู่บ้านชลบตำรวจบ้านให้เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดการดูแลรักษาความสงบในหมู่บ้านส่งเสริมให้ประชาชนลดอบายมุขใช้ชีวิตแบบพอเพียงการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการจัดอบรมเรื่องภัยยาเสพติดให้แก่เด็กและเยาวชนค้นหาและนำผู้เสพเข้าบำบัดติดตามช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดอำเภอการป้องกันโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ร่วมกับผู้นำชุมชนอสม.แต่ละหมู่บ้านหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องให้รณรงค์ความรู้แนวทางธรรมทางสังคมในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อโดยกำชับกำกับให้ทุกหมู่บ้านปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเชียงรายประกาศให้ผู้อยู่ในกลุ่ม 608 เข้ารับการฉีดวัคซีนผลการดำเนินการตามแนวทางที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนในภาพรวมของตำบลศรีดอนชัยส่งผลให้ตำบลศรีดอนชัยได้รับใบประกาศเกียรติบัตรเป็นตำบลที่มีความครอบคลุมการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 อันดับที่ 3 ของอำเภอเทิง การแก้ไขปัญหาภัยหนาวตำบลศรีดอนชัยได้ดำเนินการจัดทำทะเบียนผู้ประสบภัยหนาวเช่น กลุ่มผู้สูงอายุ เด็ก คนพิการ ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ประสบปัญหาทางสังคม และได้นำส่งข้อมูลของทุกหมู่บ้าน ให้องค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนชัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อประสานขอรับความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เช่น ผ้าห่ม เสื้อกันหนาว เป็นต้น การแก้ไขปัญหาอุบัติภัยทางท้องถนน ได้นำกำลังชลบ อปพล ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจในพื้นที่หมู่บ้านตำบล เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน ปัญหาอาชญากรรมและการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ช่วงเทศกาลสำคัญ 7 วันอันตราย ให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ได้มีความรู้มีส่วนร่วมในการป้องกันอุบัติภัยทางถนนอย่างถูกต้อง ตลอดจนสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ตามมาตรการ 3 ม 2 ข และ 1 ล ให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านตรวจสอบเส้นทางคมนาคมที่อยู่ในความรับผิดชอบ โดยเฉพาะจุดที่เสี่ยงอันตราย หรือบริเวณที่เกิดเหตุ หรือบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยพิจารณาจัดทำป้ายสัญญาณเตือน เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดความระมัดระวัง การป้องกันและแก้ไข ปัญหาหมอกควันไฟป่า ได้กำหนดแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า โดยปฏิบัติแนวนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเข้มงวด เริ่มจากการสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ จัดชุดลาดตระเวนทำแนวกันไฟ ตั้งกติกาในการดูแลรักษาป่าร่วมกัน กำหนดให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่งดการเผาทุกชนิดโดยเด็ดขาดในช่วงวันเวลาประกาศงดการเผาของจังหวัดเชียงราย และค้นหาประชาชนที่มีอาชีพหาของป่าให้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ส่งผลให้เกิดปัญหาหมอกควันและไฟป่าในตำบลศรีดอนชัยมีจำนวนลดน้อยลง การปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่กำนันในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ ดูแลทุกสุขของราษฎรในหมู่บ้าน ตำบล รวมทั้งรักษาความสงบเรียบร้อย นำข้อราชการจากอำเภอ แจ้งถึงประชาชนทราบ นำข้อเดือดร้อน ทุกข์ร้อน ส่งให้นายอำเภอทราบ เพื่อหาทางช่วยเหลือในทุกด้าน เป็นผู้ดูแลที่สาธารณะของหมู่บ้าน ตำบล ไม่ให้ผู้ใดลุกล้ำ ดูแลเหตุการณ์ต่างๆ ในหมู่บ้านให้เรียบร้อย หากมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน รายงานต่อนายอำเภอ เพื่อหาทางแก้ไขโดยเร่งด่วน การรักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความเป็นธรรม และการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานอื่นในพื้นที่ การช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์บำบัดป้องกันภัยสาธารณะ ช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย การประสานหรือการอำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรในการติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆ ด้านบริการประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยความเอาใจใส่รวดเร็ว สม่ำเสมอ และได้นำประชาชนไปติดต่อเพื่อขอรับบริการต่างๆ จากหน่วยงานภาครัฐ การควบคุมดูแลและการอบรมให้ความรู้ระเบียบกฎหมายแก่ราษฎร การจัดการประชุมราษฎรเป็นประจำเดือนทุกเดือน หลังจากประชุมประจำเดือนมาแล้ว รายงานเหตุการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นให้ทางราชการทราบกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ ข้าพเจ้าได้ประสานส่วนราชการในพื้นที่รวมทั้งรายงานความเสียหายจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่น พายุอุทกภัยและอัคคีภัย ต่อปลัดป้องกันอำเภอและนายอำเภอ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนชัย ผลงานที่ดีเด่นด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ บุคคลที่มีผลงานดีเด่น ด้านการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน ได้ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนชัย ส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกหมู่บ้านดำเนินการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบปิดในครัวเรือน ทุกครัวเรือน โดยเริ่มต้นจากผู้นำทำก่อน เช่น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย แพทย์สารวัตร คณะกรรมการหมู่บ้าน และอสม.ประจำหมู่บ้าน โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐแต่อย่างใด ซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดีในการเก็บน้ำลงในพื้นดิน ทำให้ไม่เกิดน้ำเน่าเสียจากการชำระล้างสิ่งต่างๆ จากครัวเรือน และลดแหล่งเพาะเชื้อโรคและสัตว์ที่มีพาหนะนำโรค สำหรับระบบเปิดได้ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนชัย ในการสำรวจแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ตำบลศรีดอนชัย เพื่อทำเป็นระบบเปิด ในปัจจุบันตำบลศรีดอนชัย มีธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดจำนวน 1,500 บ่อ ระบบเปิด 70 บ่อ มีพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จำนวน 17,000 ไร่ 1,727 ครัวเรือน ได้เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในตำบลและพื้นที่อำเภอใกล้เคียง จนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้นำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินไปเป็นนโยบายหนึ่งในการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ได้ส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหมูดำเหมยซานในการทำเกษตรอินทรีย์ ผลิตอาหารที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคตามแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียง จนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดชุมชนต้นแบบเกษตรอินทรีย์ ระดับกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และได้รับการคัดเลือกเป็นสถาบันเกษตรดีเด่นระดับเขตประจำปี 2563 สาขากลุ่มเกษตรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจากกรมประมง ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินกำนันยอดเยี่ยมประจำปี 2565 กับผมนายณัฐวุฒิ ไชยราช ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ